โอเค <coughs> ทิ้งไว้ ไม่ว่า ชึบชึบชึบ test 3 2 1โอเค เดี๋ยวนะ ผมตั้งค่าดิ อันนี้มันต้องไม่ปิดปะ Cable speak 3โอเค ครบ ทีนี้ มา วันนี้เขาหยุดกันไหมอ่ะ วันนี้เขาน่าจะหยุดกันหรือเปล่า <coughs> โอเค มาไวจังมาเร็ววันนี้มาเร็ว กด6กด5คอนโด จะมีคอนโดมาหรือเปล่า ลองรอลุ้นอยู่ มีมาแล้วฟูเซนด้วย นี่ เป็นทีมงานจากฟูเซนเข้ามาเล่นกับเรา คนแรก เร็วมาก <coughs> โอเคคนดูเดี๋ยว เฮ้ยหาว แปลกๆ โอเคคนดูเดี๋ยววันนี้เล่นกด5กับคนดูชิวๆนะครับผม ใครจะเล่นนะ ก็เข้ามาได้เลย มา เปลี่ยนสกินก่อน ขออนุญาตผมอยากใช้ดาบอื่นอ่ะ อุ้ย สีแดงเท่ อันนี้อ่ะ สีฟ้า เชลิฟ อันนี้ก็สวย จัดไป เต็งว่ะ เต็ง เมื่อวานแพ้2ตาติด โอ้ย นั่งอะไรก็ได้ครับผม ได้หมดเลย เต็งจัด โอเค <coughs> ขาด2คนคนดูเข้ามาเดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอไปเอาน้ำมากินก่อนไปหนึ่ง ขาด2คนนะครับใครจะเล่นก็เข้ามาได้เลย MKS 352นะ เอ้ย เล่นแบบ ชิวๆนะครับ เอาหายไปใน1คนคนดู มีไหมมีไหมมีไหมเอ๊ะผมไม่ได้เปิดโหมดนี้วะหนึ่งสักครู่มันเปิดได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ได้แล้ว อยากรู้ว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยว หลังบ้าน มาเลยเข้ามา เรียกคอนโดที่ผ่านไปผ่านมาด้วยฮะ ตั้งค่าเหรอ ตั้งค่าแล้วก็ อันไหนวะ ไหนเข้ามาคนหนึ่ง ขาดหนึ่ง ขาดหนึ่งนะ ขาดหนึ่งคนขาดหนึ่งคน ตรวจสอบ อยู่ไหนหมดวะเนี่ย โอเค ช็อตช็อต ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ นี่คือ เทียบกับเปิดช็อตใช่ไหมเดี๋ยวผมงงว่ะ โอเค มาคนดู ขาดหนึ่งคนปะขาดกี่คนเนี่ยตอนนี้ โอ้โหขาดสองคนอีก เอ้า เข้าไปแล้วว่า ลง skin อะไรเนี่ย สัก skin เลย ดูมาเข้ามาขาดสองคนนะครับผมตอนนี้เล่นได้ทุก rank เลยนะครับ ใครจะเล่นก็เข้ามาได้เลยนะ อันนี้โค้ดนะครับ <coughs> แบบว่าเล่นชิวๆนะ เอ้ย ภาษาอะไรอะ ภาษาอะไรเดี๋ยว ว่าอะไรครับ ผมลองไปดิ
Match found.
รับ อะไรสักอย่าง <laughs> มันจะเขียนว่ารับอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้แรงใช่ไหมอ๋อ Abyss ผมลืม โอ้ลืม มา เล่นตัวเลยดีเรา Abyss โดง duel นี่ไม่อยากแตะเลย อยากเล่นแบบ อ๋อเล่นเวเลแล้วกันไป ลืมเปลี่ยนภาษาครับ <laughs> เมื่อกี้จะเขียนว่าอะไรนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวผมสแกนให้ครับ
ได้ครับผม จัดไปจัดไป <coughs> หิวข้าวอ่ะ
แบกแบกแบกด้วยนะพี่แบกด้วยนะ
ได้ครับ เอ้ย เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ แบ่งได้เปล่าเผื่อแบ่งไม่ได้
เดี๋ยว พี่ใช่พี่ที่อยู่รหัสนี้อยู่ใช่เปล่า มอทอเปล่า
อะไรนะ
พี่ใช่คนที่อยู่รหัสนี้มอทอเปล่ามีรหัสเดียวไหมเนี่ย
ใคร พี่เหรอ
พี่อะ
ทำไมอ่ะ
พี่ได้อยู่มอทอเปล่า
ใช่ใช่ใช่ไอดีหลัก
อ่ะแล้ว คือพี่ลงมาเสมอใช่ไหม
ไม่ได้เสมอ แรงล่วง นี่ไอดีหลักพี่มันล่วงเมื่อวานเลยเนี่ย เราไม่ได้มาดูหรอ พี่ล่วงจากอิม
อ่าใช่เหรอ
พี่ล่วงจากอิมหนึ่งอ่ะ ล่วงตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ ล่วงมาถึงใดเนี่ย
ได้แล้วไปแล้ว
ไม่มีนะสมเมิร์ฟเนี่ย
ผมเล่นได้ดีกับการใส่ไซเฟอร์นะ
โอเคโอเคโอเค
นี่กล่าวหานะเนี่ยมั่วนะเนี่ย
ไม่มั่วไม่มั่ว ผมแค่ใส่
โอ้ย <laughs> ชิบหายเลย ยิงไหวไหม
There's truth in every dream.
<coughs> ขอไม่เจอ ตี้ไทยก็พอ
If you dig deep enough.
โอ้เจอตี้ไทยอีก เจอ
Let's find out what they buried.
ตี้ไทยเจอแต่โหดๆอะไรก็ไม่รู้
Need a drop.
อุ้ยโกดก็สวย มีดก็สวยเว้ย มา เปลี่ยนเป้าครับ อันไหนอะ
ตอนแรกผมเข้ามาแล้วผมเปลี่ยนไอดีอะเปลี่ยนตอนแรกผมเข้ามาไอดีแบบ
Need a drop. Thanks.
ช่องผมมีแต่เด็กๆ น้องๆหนูๆน่ารักทั้งนั้นเลยนะ ไปจัดไปเดี๋ยวเราดันหน้าเอเลยดีกว่า
ผมไม่ใช่คนไทยพี่
เฮ้ย
ดันนะ
ผมไม่ใช่คน
ดันไหมเนี่ย
เหมือนจะมีอยู่อ๋อมี
มามา มามา
เตอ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 
Reloading.
ไหนตีแท็บหน่อยเลย แล้วตีแท็บ มุมนี้ โหย ยิงแท็บเลยเหรอ
Don't miss me too much. Hitting the brakes.
เฮ้ย เอาดี โอ้ขึ้นมาละ cover นะ
Spike planted. One enemy remaining. Last player standing.
1-1
No peeking.
NT NT อ้าวเราไม่ใช่คนไทยเหรอ เราเป็นคนอะไรอ่ะ
They have courage,
เป็นเป็นลูกเขมรน่ะที่รับ
but no one is immune to fear.
กันได้เปล่า
ใช่เหรอ เราเป็นเขมรเหรอ1-1กับพี่ไหมอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับได้
เราจะ1-1กับพี่ไหม อ่ะ
พี่ท้าทายเขมรนะพี่เขมร
ไม่พี่ไม่ได้ท้าทายคือ
มัน โหดนะพี่
แต่น้องอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนไทยเขาเป็นคนลาวเนี่ย พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เราบอกเราเป็นเขมรใช่ไหมล่ะ
เป็นคนลาวผมเป็นคนลาวผมเป็น
Need a drop.
พี่แบบอยาก
คนลาว
ได้
ลองเชิงกับเราอะ
ได้ครับได้เสมอ ผมมันก็เองนะพี่
ได้เสมอใช่ไหม
ได้
โอเค
ไม่เจอไม่มีกระเบียร์พี่เดี๋ยวผมเช็คให้ก่อน
Back in a flash.
เฮ้ยลืมปิดกล้อง บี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 
Gun here.
เอาสวยที่สไปอ๋อใจเย็น
Spike down B.
โอ้โหดูมันวิ่งดิ
Reloading.
Bring them down.
โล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 
No peeking.
Spike planted. One enemy remaining.
คมตัวเดียว
Bring them down.
อยู่หลังสมองซ้าย
Last player standing.
แปลกนะไง
We'll catch them.
เอ้ยเอาเรื่องนี่ว่า
โอม
No more distractions.
นี่เด็กเอาเด็กเขมรเอาให้พี่นะเนี่ย
No charges.
โอ้โหเฮียเขมรไม่ใช่เล่นๆนะเฮียโอ้โหอย่าพูดแย่เลย
Okay. Kaza! Keep this momentum.
อะไรวะเนี่ย
ว่าคุย
โอ้ได้กดครั้งแรกนะพี่
อะไรนะครับ
คุณได้เล่นกับพี่ครั้งแรกนะ
เอาดี
ปกติดูแต่คลิปตลอดเลยไม่เคยไม่ได้กดนะ
ที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เปิดเล่นไงนานๆทีวันนี้แบบอยากเล่นกับคนดู
ดูพี่กดพรีเมียร์ ผมดูพี่กดพรีเมียร์
โหแพ้ดีไม่ได้เข้าเพ ย์ออฟเลยอ่ะ
No more.
สู้ๆพี่เอาใหม่พี่ อืม
จะได้ใหม่ไหมเนี่ย
เอพี่
Gonna fall back here.
โอ้ตุ๊บตับเลย
Slowing them down.
เฮ้ยโอ้โห
อะไรยัง
ไปหลายตัวสามตัว
โอเคโอเคโอเค ดูมุม
สวัสดีอ้าว <laughs> อด
Last player standing. Spike down A.
วินี่ครับ
พี่เขานักแข่งนะพี่ เซนอะ
สวัสดี
Fade, keep those nightmares away from me. I already have bad dreams.
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนชื่อคลิปนะไม่ใช่มาแบกคนดูเดี๋ยวคนดูแบกพี่แล้วกัน
โอเค
เปลี่ยนชื่ออะไรละ
ไม่คอมเมนต์แบก
โอ้โหเขมรแบกเลยเหรองั้นเดี๋ยวพี่แบกเขมรเองดีกว่าไม่เป็นไรถ้างั้นอ่ะ
เฮ้ยพี่ท้าทายเหรอเดี๋ยวคอมเมนต์แบกอยู่แล้วเรื่องปกติเฮียคอมเมนต์
ไม่ ไม่เอาอ่ะ มามันยังไม่เข้ามือมันยังไม่เข้า มือเขาเรียกว่าอุ่นเครื่อง
Where are you?
ยิงยากจังเลยวะ
ล็อบบี้เอลงอะ
โอ้ย แสบตา
Multiple enemies B.
Spike planted.
Here.
Be right back.
Reloading. Out. Drop in a smoke.
โอ้กดไม่ทัน
Last player standing.
อ๋อ55 55ไม่โดนสักตัวไม่ตายสักตัวเลยมันยิงยากเลยขนาดนั้นว่าปืนเนี่ย
Boş yapmayın. Keep fighting. Rest is overrated.
เขาเวลีเหรอ
Need a drop.
ได้ครับ
Thanks.
แต่ว่าต้องเอาสักสี่หัวนะเอาไปแล้วอะ
Stay focused.
Don't miss me too much. Hitting the brakes.
ยิงไม่โดนจริงว่ะ
Where are you?
แย่ละ
İyi geceler.
โอ้ย เอาดีเขมร
You will not kill my ally.
Tripwire destroyed.
Fire in the hole!
เติมพลังก่อน
Tag. Tripwire destroyed.
Nightmare, take them!
สี่ตัวสี่ตัว
Mark 3.
เด็ก 70
You had your fun. My turn.
เด็ก70พี่ซ้าย
อุ้ยสวยจัด
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้ เอาดี
แล้วฟูเซนเอาให้
I got your back. Just, you know.
โอ้โหตายละ
Need a drop.
เซนเมื่อกี้คมมากเลยพี่ขอปืนได้ไหม
เอาเหมือนในคลิปเลยพี่เอาเหมือนในคลิปเลยพี่
โอ้ไม่ไหวอะดิ
อะไรเงี้ยผมเพิ่งตกโบสองวันอ่ะ
มาเดี๋ยวรอบนี้พี่เอาสัก3หัวทั้งนั้น
All right, muckers.
นี่เดี๋ยวพี่กิฟสโมกนี่เลย
Gonna fall back here.
ลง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 บีบีบี
เอ้ยน้องพี่ว่ามันแปลกนะ
Spike planted.
มีอะไรแปลกอ่ะพี่
พี่ว่ามันมีแปลก
Bring them down.
Nice and slow now.
โอ้โหแขนผมเหมือนโดนถ่วงน้ำหนักเหล็กไว้แบบ10 กิโลอะหันทีอะดูหันทีดิโอ้
Last player standing.
Where will they
ถ้าเกมนี้ไม่ถึง10 คิวถ้าเกมนี้ไม่ถึง10 คิวจบเกมแล้วพี่ลงไลน์เลยนะเดี๋ยวพี่ต้องไปอ่ะ
อันนี้ตั้งใจนะพี่หรือพี่โยนอ่ะยังไงอ่ะ
ไม่พี่ไม่ได้โยนดูดิไม่ใช่พี่หมายถึงพี่เซเฟอร์พี่หมายถึงพี่ยิงมาโดงเลย
เจอไดมอนด์ตบเจอไดมอนด์ตบอ่ะพี่
โดนไดมอนด์อะเซ็ง
อย่าแล้ว
I'll find you.
ไม่ละ
Nice and slow now. Doing a thing.
My ultimate is ready.
Spike down A.
สวยอย่างน้อยได้อยู่เว้ย
อ่ะกู AFK
Spike planted.
Your fault.
One enemy remaining.
อม
Defuse the spike. Defuse the spike.
Drop in a smoke.
เฮียครับก่อนวะเฮีย เปล่าต่อยเปล่าต่อยเปล่า
Push a button. Save the day.
ไม่เรื่องอ่ะเจ็ดเอาเปล่า
Reloading.
เปิดไม้ดิเปิดไม้ดิ
This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here.
I need this. My thanks.
สแกน mid ให้พี่หน่อยสิ เดี๋ยวพี่ไปบู mid เลย ฟรีครับ อะไรอ่ะเอ้ย ปืนปืน